สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Listen
And
We Judge เย้
เย้
วันนี้มาอยู่กับวงใหม่ที่เรายังไม่เคยทำ reaction เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช
ก็คือ่วง PERSES
PERSES
เย้
ออกตัวก่อนว่าเอาอีกแล้ว นางสาวคนนี้
นางสาวไม่รู้จักใคร
ไม่รู้จักใคร
อืม
เลย
อืม
แต่จริงๆเราพอรู้จักบ้างนะคะรู้จักบ้างแต่ว่าไม่ได้ insight อะไรมากมายเนาะ
อ่าพอเคยเห็นบ้าง ใช่
แต่วันนี้จะมากับเพลงใหม่ของเขาคือห้ามจับ ห้ามขยับจับนะ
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 เป็นยังไงดี
ก็ถ้าเราขยับเขาจะมาจับอย่างนี้เหรอ
เริ่มเลย
เออเอาเป็นเป็นแบบวิ่งเปรี้ยวป่ะวิ่งเปรี้ยว
หรือ
ฮะ
<laughs> แปะแข็ง แก่มาก
เราพยายามจะทำตัวเหยอะหยะ
ทำตัวแก่อ่ะ
เจนซี
ทำตัวคนแก่
เอาเป็นว่าไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าทุกคน
อ่าอ่าไม่รอช้า
โอเค
อันนี้คือจัง
ใช่
ไหนบอกมันรู้จักไง
แต่แป้งรู้จัก
รู้จักเขาบอกบอกรู้จักบ้าง
รู้จักแค่
รู้จักบ้าง
บางคน
เขามีสมาชิกกี่คน
ห้า
ห้า
ห้าคนโอเค
ทรงผมสีแบบ
โอ้
Just gotta call มีคนโทรมาแจ้งเหตุ
นะ
It's emergency เหมือนมีคนลองเล่นกับไฟ Now I gotta know คือเธอที่ทำให้วุ่นวาย
ช่างที่จริงใจปะ
You on the floor
อู้ย
ทำใครต่อใครต้องร้อนใจ
ถ้ามันนวด
เอาที่ยกกัน limit เธอผิดเกินกฎหมาย
อุ๊ยมามี มามีตั้ง เนี่ยแบบพิมพ์มาเลยอะ
มอง ดูให้ฉันดีๆก่อนจะอันตราย ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติ ขออนุญาตเข้าตรวจสวดส่งถึงหน้าปรับ ใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ ห้ามเธอขยับให้ผมจับสดีดีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับดูในฟรีห้ามเธอขยับมาให้จับสดีดีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นห้ามเธอขยับให้ผมจับสดีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับอยู่นี่
เออ เลิศ
freeze ห้ามเธอขยับไม่จับสดีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นจับจับจับขอผมจับนะมับมับ
ว้า
เธอมับสับสับสับขอผมจับนะจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นเธอนั้นชอบสะกิดผมมีคนใหม่เธอก็สลับขอโทษถ้าผมจะผิดจริงๆผมนั้นก็อยากจะจับเห็นเธอกระดุกกระดิกคนแบบนี้แหละต้องโดน
เออ สนุกอะ T-pop อะ
หนักหลัง
ผมปรับ
จริง
ผมต้องการตัวคนนิ่งๆนะคุณอย่าเพิ่งสะบัดจับไปที่หัวไหล่จับไปที่หัวใจจับไปที่หัวเข่าจะให้จับยังไงจับไปที่หัวไหล่จับไปที่หัวใจจับไปที่หัวเข่าจับไปที่หัวไม่
เสี่ยวมากอะเสี่ยวสุดๆ ผู้หญิงอะเสี่ยวมากเลย
โอ๊ย
ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติขออนุญาตเข้าตรวจสวดส่งทหน้าปรับใคร
เฮ้ย เลยเหรอ
นั่นแหละ
เจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ
รู้ว่าจะผิดตรงที่เซ็กซี่แล้วว่าจะไงก็มาดูดีถ้าอยากจะจับก็เข้ามาดิ มา come and play with me
ห้ามเธอขยับให้ผมจับสดีดีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับดูในฟรีห้ามเธอขยับมาให้จับสดีดีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นห้ามเธอขยับให้ผมจับสดีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับอยู่นี่ freeze ห้ามเธอขยับไม่จับสดีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นจับจับจับขอผมจับนะ
ว้า เ
ชอบท่านี้ที่สุด
เธอหมับสับสับสับขอผมจับ
เออ
ตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ
อุ้ย
อุ้ย
ท่าเลิศมาก
ห้าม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 เธอขยับ ห้าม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 
อุ้ยเลิศ
อุ้ย
ห้ามเธอขยับ
ห้าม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 เธอขยับสับสับสับจับห้ามสับสับสับขยับ
โอ้
ไม่ใช่หรอวะ ขอดูจัง
Oh my god.
โอ้โห ชอบมาก
ชอบมากโดนจริตมาก
ชอบ มาก
อืม
สับ
สับสับน่าจะขยับน่าจะขยับ หมับหมับโอ้ยเลิศ
หมับหมับหมับ
โอ้เลิศอ่ะ เชื่อเชื่อไม่จะพูดอะไรไม่จะพูดอะไรวะเครียด
เลย
พี่ชอบมากเลยล่ะ
จริง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยากดูอีกรอบอ่ะ
เขาออกมากี่เพลงอ่ะ
เรามีอีกอยู่นะ ดูกันไหมล่ะเขามีเพลงบอดี้การ์ดไงที่ดังๆในแบบว่า
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
อะไรนะเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยอะแล้วยังติดภาพนั้นอยู่ในหัวอยู่เลย
โอ้ยไม่เคยดูแต่ว่า
ได้ยินได้ยิน
อันเนี้ยเพลงเนี้ยถูกจริตเลย พี่สามารถออกไปเต้นกับน้องได้เลยล่ะ
ห้ามจะขยับขยับ
หยับหมับหมับสับสับคือตอนแรกว่าจบแล้วนะ
หมับ
แต่ว่าช่วง break dance อะ
เลิศอ่ะ
เลิศมาก แล้วมันแบบมัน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  high อะมันเหมือนตอนแรกมัน
ดีอะ
มันมาอย่างนี้ใช่ปะตึงตึงตึง
แล้วก็
เหมือนจะจบแหละ
ใช่
มันมา high อีกรอบแล้วเราช่วงที่
เออ
high อะมันมีลูกเล่นตรงที่แบบว่า มันมันคลิกกับเนื้อเพลงที่เขาร้องก็คือแบบ มันมีช่วงที่เขาหยุด
อืม
จับหมับหมับ
ไม่ไม่ที่เขาหยุดอะไรของมึงเนี่ยจับหมับยังจะหมับหมับหมับอยู่อย่างนั้น
ชอบติดยังติดอยู่ในหัว
ไอ้ไอ้ช่วง break dance มันจะมีช่วงที่เขาหยุดตึ้งแล้วดนตรีก็หยุดทุกอย่างหยุดแล้วค่อยกลับมา
เออ
rhythm ค่อยกลับมาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันรู้สึกว่ามันเลิศอะแล้วมันก็เล่นทั้งกับจังหวะกับเนื้อเพลงกับทุกอย่างมันแบบ
มันได้มาก
สับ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 ไอ้เต้าสับคนนั้นคือใคร
เอ้ยเราต้องไป
ไอ้น้องที่อย่างเงี้ยคือใครอะน้องที่ควงควงอึมอะ
สีน้ำเงิน
ไอ้เต้าควงอึมคือใครอะ
อ่ะทุกคนอาจจะเมนทุกคนมารู้ทุกคนเมนนะ
เอ อเราอาจจะต้องมาแบบหรือว่าแบบ
insight ไหม
เออ insight
กับวงนี้เนาะเออ
เพราะว่าโดนจริตเลยล่ะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเห็นอะไรแค่นั้น feel นั้น
พวงอึมพวงอึม
มันโดนจริตแบบนั้นเลยล่ะ
เออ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 เนาะค่อยค่อยว่าค่อยว่า
เออ
เนาะเพื่อนๆเนาะ
เป็นว่า
เพลงอะไรนะห้ามจับขยับนะ
ห้ามขยับจับนะ
อ๋อ
อ่าห้ามขยับจับนะ please
ห้ามขยับจับนะเหรอ
อ่าใช่ห้ามขยับ
อ๋อ ห้ามขยับจับนะจริง
ใช่
ห้ามขยับ
แอบจับนะ
อืม
เป็น feel นี้นะเพื่อนๆนะอุ้ยแต่เขามี performance นี่เราดู performance ด้วยไหม
มี ดัน
เอ้ยเออ
เออเออเออ dance dance practice
สอง weeks ago เอง แล้วคือประเด็นคือไม่รู้ใครเป็นใครนะทุกคนต้องขออภัยนะที่นี้
เดี๋ยวทุกคนแนะนำ
แนะนำเรามาได้
ได้เลย
อืม
เราจะไปตามอ่านนะคะ
dance performance มันต้องเลิศแน่ๆเลยล่ะ อ๋อเต้นเท่ากันเวอร์วะ
ท่าเต้นตูดเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนเต้นแบบดูเคป๊อปวงหนึ่งอะ
เต้นมากมากเลยอ่ะ
ใช่ มันดูเคป๊อปวงหนึ่งอะ
ใช่ เราแบบ energy
คนกลาง
เลยอ่ะ เออ ไอ้เต้าเนี่ยแหละ ผมดำเสื้อเทาเสื้อกล้ามเทา
โซโซน่ารัก
เต้นเพลงเข้ากันเลย
ใช่ มัน
ฉันชอบที่คนหัวขาวมากเลย
คนนี้
ก่อนเออ
นี่
พี่ไหมไม่รู้พี่ก่อนคนนี้คนนี้ที่ไม่ได้ใส่หมวกหน้าเหมือนหมูปิ้งไก่อะ รู้จักว่า
อ๋อที่อยู่แบบช่องเจ็ดใช่ไหม
ช่องเจ็ด
ว่าอันนี้เลิศอ่ะแต่ตรงนี้ตรงนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อสนุกมากเลยอ่ะ
เขาเข้าใจปะเขาว่าหมักหมักแล้วเด้งแบบหมักตูดหมักอย่างเงี้ย
มันถูกเส้นมากเลยอ่ะ เออ
เสียวเลย
เออ
หัวไหม ไอ้เหี้ย เพลงอะไรอย่างงี้มันโดนเส้นที่เลยล่ะน้อง
เออ
ไม่ต้องคนที่ร้องผู้หญิงใคร
คนนี้ไง อาจจะเป็น
ของเฉด อดไม่ได้อดไม่ได้ โอ๊ย
เอ้ย ไอ้บ้า
เอางี้ละสายตาจากเสื้อกล้ามเขาไม่ได้
ใช่
คนที่เต้นสูงๆก็คือคนสูง
เออเออ อย่าเออเออ
สับอ่ะ
มันมันสะใจมาก
ว้าว คนนี้ก็ดีนะเนี่ย
เนี่ยแล้วมันโล
เออ
แล้วก็มา
นี่
เนาะ
โอ้ โอ้ หโหลด T-pop สนุกมากเลยอ่ะ
เนี่ย
หู สับแบบโชว์อะ
โหสนุกอ่ะ มันต้องจะมีคอนเทนต์ของมันแน่เลยเนาะมึงเนาะ
ใช่มันเป็นที่ทุกคนน่าจะรู้
ใช่
เลยอะ
สับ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 
เปิดสงกรานต์ได้เลย
สับสับสับเวอร์
แค่นี้กูดูเหนื่อย
กูเหนื่อยอะ
เหนื่อยตามอ่ะ
ขยับจับนะจ๊ะ
มีมี performance ด้วยนะมึงดู performance
ดูเป็นดู
ความ stage
เลยอะ
เลยนะ
คือแอบตกใจไม่คิดว่าเขาจะเต้นแข็งแรงขนาดนี้
ใช่
เราเต้นสะใจมาก
เพราะว่าใน เอ็ม วี เราแบบ อุ้ยเราว่าเห็นแบบท่านี้นั่นอะไรเงี้ยมันเลิศแล้วพอมาดู dance practice เมื่อกี้คือแบบแอบเซอร์ไพรส์ว่า
มาก
เชี่ยทำได้ดี
ถ้าแบบเหมือนเคป๊อปวงหนึ่งพูดตามตรงนะ
ถ้าแบบ choreograph ดีมากแล้วนั่นอย่างที่เราบอกแบบลูกเล่นใน choreograph แล้วก็กับเพลงมาลิงก์กันมาก
จริง
แล้วก็ทุกคนแบบลายเท่ากันหมดเลย
ใช่ เต้นแรงเหมือนกันหมด
ทุกคนเต้นเหมือนลายไม่ลายไม่เหมือนกันนะทุกคนมีลายเต้นต่างกันแต่ว่า energy ทุกคนอ่ะมันเท่ากัน
เท่ากันมัน sync กันเนาะ
ใช่
คือมันเลิศเรามาดู performance ดีกว่า
ตกใจเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงมันกำลังหายจากเมื่อกี้อยู่เลยอะเรามาดู performance เลย
ต่อเลย
แต่ตกใจเลยอ่ะ
ต้องเลิศแน่ๆเลยอะ
เอ็มเขาดาวปะ
Just got a call มีคนโทรมาแจ้งเหตุ It's emergency เหมือนมีคนลองเล่นกับไฟ Now I gotta know คือเธอที่จะไม่วุ่นวาย You on the floor ทำใครต่อใครต้องร้อนใจ เอาที่ยก
โอ้
ไม่เธอผิดเกินกฎหมาย
ตูดเองดูตูดก่อน
ที่ได้ก่อนจะอันตรายผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติขออนุญาตเข้าตัวตรวจตรงหน้าปรับ ใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับห้ามเธอขยับให้ผมจับสักทีทีถ้าไม่อยากโดนปรับเดี๋ยวนี้ฟรีห้ามเธอขยับมาให้จับสักทีทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันใจนี่มันใจนั่นห้ามเธอขยับให้ผมจับสักทีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับตรงนี้ฟรีห้ามเธอขยับไม่จับสักทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นจับจับจับเข้าจับ
เอ้ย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 
เอ้ย
สับสับสับจับนะจับตรงนี้จับตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่นเธอน่ะชอบสกิปพอมีคนใหม่เธอก็สลับขอโทษถ้าผมจะผิดจริงๆผมนั้นก็อยากจะจับเห็นเธอกระดุกกระดิกคนแบบนี้แหละต้องโดนผมปรับผมต้องการตัวคนนิ่งๆนะคุณอย่าเพิ่งสะบัดจับไปที่หัวไหล่จับไปที่หัวใจจับไปที่หัวเข่าจะให้จับยังไงจับไปที่หัวไหล่จับไปที่หัวใจจับไปที่หัวเข่าจับไปที่หัวไม้ ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติขออนุญาตเข้าตัวโซ่โซนหน้าปรับใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ
รู้ว่าจะเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วว่าจะไงก็มาดูดี ถ้าอยากจะจับก็เข้ามาดิ มา come and play with me
ห้ามเธอขยับให้ผมจับสักทีทีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับเดี๋ยวนี้ฟรีห้ามเธอขยับมาให้จับสักทีทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันใจนี่มันใจนั่นห้ามเธอขยับให้ผมจับสักทีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับตรงนี้ฟรีห้ามเธอขยับไม่จับสักทีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่นจับจับจับเขาผมจับนะ
เออเออเออ
สับสับสับ
เออ
จับนะจับตรงนี้จับตรงนั้นไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ ถ้าเธออยากจับเธอก็ต้องมาไล่จับมันไม่ค่อยจะอยากกลับชอบเต้นกับจังหวะ
มาแล้ว
เอาเอาเอ้ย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 
ห้ามเธอขยับห้าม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 เธอขยับ ห้าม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 
ไม่เป็นไรแต่ว่ารู้สึกมันมากอะตอนเนี้ย เอ้ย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 
เอางี้ในขับต้องมีเพลงเนี้ย
ห้าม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 ขยับ
อัพมาต้องเป็นเพลงนี้
เอ้ย
แบบนี้ที่รีมายถึงเพลงของเจนนี่อะไรเจนนี่อะ
อ๋อแต่เจนี่เจนี่
เออมันเป็น feel beat แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบให้มันได้เต้นอะ
อืม
อะไรไม่รู้ชอบมาก
ชอบสุดๆตอนเนี้ยแบบ
ถูกจริต
รู้สึกว่าเรา
ถูกจริตมาก
อืม
หัวใจตุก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 อยากดูต่ออยากมีอะไรที่ดูอีกไหมอะ สนุกมากเลยทุกคน
ชอบอ่ะ
เอาเป็นว่าคือด้วยความที่พวกเราไม่รู้จักใครเลย
แต่ว่าเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้
บ้าง
ถ้าแบบว่า
คนที่ชื่อจัง
อยากแนะนำอยากอะไร
เออแบบ
เนาะ
ใช่คือว่า คือสุ่มเลย คือเปิดเจอเมื่อกี้แล้วก็อุ๊ยเอ้ย
อุ้ยมี performance ด้วยนะ
เอออะไรอย่างงี้ก็เลยดูมา
ประมาณคือดูตรงจักจากกันเมื่อกี้เลยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่รู้จักใครเป็นพิเศษนะคะทุกคนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะไม่มี information
อืม
ก็เลยให้เพื่อนๆทุกคนตามคอนเซ็ปต์พวกเรามาด้วยความไม่รู้อะไร
ใช่
ตามคอนเซ็ปต์เลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกัน
คอมเมนต์
คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาได้เฮ้ยถ้าว่าอันนี้จึ้งแล้วดู stage นี้จึ้งกว่าอะไรอย่างนี้
ส่งมาเลย
ส่งมาคอมเมนต์ลิงก์มาแล้วก็สามารถแนะนำสมาชิกได้ให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ
ใช่
ผิดพลาดประการใดก็
ขออภัยมอมอยมอมอยมอมอยนะคะ
feel นั้นก็ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe นะคะ
เย้เจอกันใหม่ค่ะ